สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักของ Channel natcha86 tarot อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a deck เลือกลูกแก้วเลือก กองของไพ่เนาะเหมือนเช่นเคยทุกๆ ครั้งนะคะในแต่ละวัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็การกด Subscribe การกดไลค์การคอมเมนต์ที่น่ารักให้กับแม่หมอ เป็นกำลังใจให้ด้วยกันดีๆเสมอมานะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นใน channel นี้นะคะ ในการทำนายดวงของความรักในแต่ละค่ำคืนนะคะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ที่เราอยากจะรู้ถึงคำตอบว่าในตอนนี้เราอยู่ในสถานะไหนของเขานะคะ เขาคิดยังไงกับเรา เราอยู่ในสถานะอะไรนะคะ เขามองเราเป็นอย่างไร ในสิ่งที่เขารู้สึกนะตอนนี้นะคะ วันนี้จะอ่านพลังงานของฝั่งเขาทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ถึงคนคนนั้นที่คุณอยากจะรู้คำตอบนะ การดูเป็นการดูแบบ general reading ดูเป็น ไม่ได้เจาะจงดวงใคร ดูเพื่อความสนุกความบันเทิง หรือดูเป็นเพียง guideline หรือเป็นแนวทางเท่านั้น อย่านำไปตัดสินชีวิตนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียสสุดท้ายแล้ว คุณจะรู้แนวทางของความสัมพันธ์ของคุณดีที่สุดนะคะ เพราะว่าพลังงานมันมีหลายพลังงานที่เกิดขึ้น มีผู้คนมากมายเนาะเข้ามาเลือกเนาะโอเค ถ้ามันตรงหรืออะไรมีคำแนะนำบอกเล่าสำหรับคุณก็ถ้ามันทำให้คุณมีการพัฒนาไปทิศทางที่ดีขึ้นแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ โอเคเราเลือกกันเลยนะคะ กองที่1กองที่2สีทองนะคะ ลูกแก้ว สี เขียว สีชมพู ตั้งจิตแล้วเลือกได้เลยนะคะแม่หมอไปเลยนะ พอดไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเค ด้วยอำนาจของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็จักรวาลและสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานมานี้ที่คุณอยากจะรู้นะ เปิดไปพร้อมกันรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณ คิดกับคุณอย่างไรตอนนี้นะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้ เหมือนเขาเหนื่อยแล้วเขาก็อึดอัดนะคะ เขาเคยชื่นชอบแล้วก็รู้สึกดีกับคุณ แล้วก็มองคุณเป็นคนที่ดีอยู่เสมอนั่นแหละในสายตาเขา แต่เหมือนความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนอยากจะ ละทิ้งทุกอย่างไว้แล้วก็ไปเผชิญกับสิ่งใหม่ เพราะว่า เหมือนเขากำลังจะเริ่มต้นไปสู่ภาวะของการทำงานนะเขากำลังคิดไปถึงเรื่องของการทำงานการ make money การหาเงิน เหมือนตอนนี้เขาไม่คิดถึงความสัมพันธ์แล้วนะคะ ที่เขามี เหมือนเขาหยุดเขาเหมือนเขาเคยชอบแล้วเคยรู้สึกหลงไหลแล้วก็หลงรักคุณหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะเคยคบเคยคุยเคยอะไรกันมาเนาะแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้เหมือนเขาอะ ได้เทความรู้สึกนี้ออกมาจากเขาแล้วเหมือนชีวิตเขาน่ะกำลังเจอปัญหานะเจอมรสุมกำลังที่จะพยายามที่จะต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนในสิ่งที่เจอเพราะว่าเหมือนสิ่งที่เขาเจอตอนนี้เหมือนเขาอะถูกเหมือนเขาต้องแบกรับปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้ก่อขึ้นแล้วเขาต้องมาแบกรับความรับผิดชอบแล้วเขาก็ยังในความรู้สึกที่เขามีกับคุณตอนนี้เขายังเหนื่อยๆแล้วก็นิ่งๆอยู่ยังไม่อยากจะอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากมายนะคะแต่เขาก็มองคุณเป็นคนที่ ดีกับเขามากแล้วก็ เป็นคนที่เหมือนอยู่ด้วยแล้วก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขแต่เขาเองก็ยังต้องทำงานแล้วก็ดิ้นรนนะคะแล้วก็ดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาที่เจอนะ ในความรู้สึกที่เขามีตอนนี้เหมือนเขาเทความสัมพันธ์หรือเขาหยุดความสัมพันธ์นี้ชะงักความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนนะคะ โอเคแล้วเขาให้เราอยู่ในสถานะไหนนะตอนนี้นะคะ ตาย ใจเย็นๆนะคะ โอเค เขายังมองคุณเป็นที่รักอยู่นะ เขายังมองคุณเป็นที่รักถึงแม้ว่า พวกคุณอาจจะมีเรื่องราวที่เจ็บปวดของความรักเหมือนเขาอ่ะต้องเขาเหมือนเขามีความเจ็บปวดในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่พวกคุณไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือมีปัญหากัน แต่ในความรู้สึกเขาตอนนี้ในสถานะที่อยู่ในใจของเขาอ่ะที่เขาเก็บคุณไว้ในหัวใจนะคะว่าคุณยังเป็นที่รักสำหรับเขาเสมอคุณยังเป็นคนที่เขาคาดหวังที่อยากจะครองคู่หรืออยากจะเป็นแฟนหรืออยากจะเป็นภรรยาหรืออยากจะเป็นสามีหรืออยากจะเป็นคนอยากจะเป็นคู่ในอนาคตอยากจะมีครอบครัวหรือ ถ้าเป็นคนคบคนคุยก็อยากจะเป็นแฟนนะคะหรือคนที่คบคนคุยมาระยะหนึ่งแล้วก็อยากจะ ครองคู่ออกนอกหน้านอกตาแต่ว่าเหมือนในเวลาเนี้ยเขาก็เหมือนเจอปัญหานะคะเหมือนเจอปัญหาของชีวิตหรือเจอปัญหา สิ่งที่เขาเผชิญอยู่เหมือนเขาอยากต้องการที่จะ มุ่งหน้าในการทำงานทำมาหากินมากกว่าเหมือนเขากำลังพยายามที่จะเริ่มต้นกับการทำงานหรือเริ่มต้นกับสิ่งที่เขาเป็นเริ่มต้นกับชีวิตของเขาอยู่เขาเองก็เหมือนเขายังเหนื่อยนะคะเขามีความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะเขารู้สึกเหนื่อยและเขารู้สึกล้าเหมือนเขาขอเวลา เขาขอไปทำงานหรือไปขอไปใช้ชีวิตของเขาก่อนนะคะแต่ว่า ตอนนี้เราถามถึงเรื่อง topic เนาะว่าในสถานะในหัวใจของเขาอะคุณอยู่ในสถานะไหนสถานะของเขาที่มีเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขายังมองคุณเป็นที่รักแล้วก็ยังอยากจะมีวันเวลาดีๆมีความสุขอะไรร่วมกันเหมือนเดิมอยากกลับมาเป็นอย่างนั้นอยากมีความสุขเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนสภาวะตอนนี้มันเจ็บแล้วก็มันเหนื่อยเขายังไม่อยากเอาความรักเข้ามาในหัวตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปสู่การเริ่มต้น ของการทำงานเริ่มต้นของการเก็บเงินหรือเริ่มต้นกำลังที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะเพราะว่าเหมือนเขาไม่สามารถที่จะแบกทั้งความรักแล้วก็เรื่องของการงานไปพร้อมกันได้เหมือนเขายังไม่พร้อมอะค่ะ ในความรู้สึกนี้นะโอเค แล้วขออีก5ใบซิว่าจะมีอะไรอ่านต่อให้คุณได้แล้วคุณอ่ะขอคำแนะนำให้คุณดีกว่าคุณจะทำยังไงในเมื่อเขาคิดแบบนี้นะ ในสถานะแม่หมอก็บอกไปแล้วนะคุณยังอยู่ในสถานะของ หัวใจเขาเสมอยังเป็นที่รักในหัวใจของเขานะคะ อ่ะขอการเปิดเผยให้กับคุณ โอเค เข้าใจแล้ว ทีนี้แม่หมอจะอ่านให้คุณนะคะ อันนี้คือไพ่ที่คุณได้นะ เหมือนพวกคุณก็มีเป้าหมายที่เคยคาดหวังกันแหละเหมือนเคยวาดฝันว่า อยากจะให้สมหวังของความรักหรือว่า คบกันได้ไปกันได้แต่ว่าเหมือนความรักครั้งนี้ไพ่เขาก็แนะนำว่าให้ทุกคนต่างไปศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้หรือไปพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองก่อนไปมุ่งเน้นถึงเรื่องของการงานการเงินหรือการเรียนก่อนเหมือนแต่ละคนน่ะต้องไปเรียนรู้ ไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองในเรื่องของการงานการเงินเพราะว่าในตรงนี้มันยังมีเรื่องที่ต้องแบกรับภาระหรือเรื่องเครียดนะคะอยากให้ทุกคนอยากให้ คนที่มาดูนะว่าอยากให้คุณเนี่ยค่ะ move ไปถึงเรื่องของการงานก่อนนะเพราะว่า เหมือนเราอ่ะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองปรับเปลี่ยนอารมณ์ ในเมื่อตอนนี้เขานิ่ง เหมือนเขานิ่งเขาไม่อยากจะอะไรกับความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าให้คุณเว้นระยะห่างหรือปรับเปลี่ยนอารมณ์ทำทุกอย่างให้มันเป็นสบายๆเบาๆนะคะอย่าเครียดอย่าเร่งรีบให้มัน ให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่เบาๆไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องมาบีบคั้นหรือให้มันเป็นอะไรที่หนักหรืออยู่ในกรอบอยู่ในกรอบที่มันต้องเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนั่นนู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันยัง control แบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเหมือนทุกคนต้องไปศึกษาแล้วก็ไปสู่แนวทางของการดำเนินชีวิตหรือไปหาเงินไปเรียนหนังสือหรือไปเรียนรู้เพื่อจุดมุ่งหมายของชีวิตที่มันโอเคกว่านี้นะสถานะที่เป็นอยู่นะคะแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะความรู้สึกหรือสถานการณ์อ่ะมันจะดีขึ้นนะโอเค ก็แม่หมอก็สรุปให้นะคะ เขาก็ยังมองคุณเป็นที่รักอยู่ในใจของเขานะ แต่สุดท้ายแล้วเนาะว่าแม่หมอก็แนะนำไว้แล้วว่าคุณจะทำตัวแบบไหนสำหรับสถานการณ์นี้ในความรู้สึกที่เขามีกับคุณในเวลานี้นะคะเอาเป็นว่าเวลาจะรักษาแผลใจของพวกคุณเวลาจะเยียวยาทำให้พวกคุณ กลับมาอาจจะ puppy love หรือรู้สึกดีๆกันอีกครั้งแต่ก็ยังดีที่ว่าเขาอะ ยังมีเราอยู่ในหัวใจยังมองเราเป็นสถานะของคนรักหรือสถานะของคนที่มีความหวังกับเราอยู่นะคะโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์นะคะการดูเป็นเพียง guideline เท่านั้นอย่านำไปเครียดอย่าไปเสียดนะคะกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวสวยมากเลยแม่หมอชอบสีเขียวตัวนี้ ขอพลังงานของเขาทั้งหมดเลยค่ะว่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามีความมั่นคง ของการงานแล้วนะ เขามีความสุข เขารู้สึกว่า เหมือนเขาอะ ต้องการความสุขของทางครอบครัวหรือ การอยากใช้ชีวิตมีใครสักคนที่อยู่เคียงข้างแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้เขาต้องอยู่ในความยุติธรรมหรือในความเป็นจริงถ้าสิ่งไหนที่มากระทบทำให้เขาเจ็บปวดหรือทำให้เขาอะเจอเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆน่ะเขาก็พร้อมที่จะไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือนไม่อดทนที่จะ รออะไรต่างๆรอความสัมพันธ์หรือรอ อีกฝ่ายหนึ่งที่จะไม่เคลียร์ถ้าสิ่งที่คบที่คุยกันอยู่หรือสิ่งที่เป็นกันอยู่ถ้าต่างคนต่างไม่มีใครแล้วก็มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอะค่ะโดยที่ไม่มีใครหลอกลวงซึ่งกันและกันอะเขาเหมือนเขาอะเคยผ่านการถูกหักหลังการถูกหลอกลวงมาบ่อยครั้งคือเขาอะไม่อยากจะเจออะไรที่มันเจ็บๆซ้ำๆนะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็เหนื่อยมากๆกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่เพราะว่าเขามีความคาดหวังกับ ชีวิตครอบครัวนะคนคนนี้เขาก็มีความมุ่งหวังมีความคาดหวังว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคนของคุณที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกว่าสงสารแล้วก็เอ็นดูนะคะสงสารเอ็นดู มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหมือนสิ่งที่ ต่างคนก็ต่างอาจจะผ่านความเจ็บปวดความชอกช้ำหรือสิ่งต่างๆมาเหมือนทุกอย่างอยากให้มันปลดปล่อยแล้วก็อยากให้ไปกันได้คบกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะเขามองคุณเป็นคนที่ดีมากๆแล้วก็รู้สึกอยู่ด้วยแล้วก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะคะเหมือนได้รับการดูแลการเอาใจใส่นะคะความห่วงใยความเหมือนพวกคุณห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะที่เขารู้สึกนะเขารู้สึกว่าคุณห่วงใยเขามีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันการช่วยเหลือเกื้อกูลเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์นี่คือหมายถึงว่าการให้คำปรึกษาการชี้นำแนวทางการ เหมือนเขาคุณช่วยปลอบประโลมหัวใจเขาให้เขาปลดปล่อยจากความทุกข์ความเจ็บปวดที่เขาผ่านมาเขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาในเวลาที่เขาเหนื่อยล้าในหัวใจ เหมือนเขาได้ถูกปลดปล่อยออกจากเงามืดหรือออกมาจากสิ่งที่มันอะไรที่มันดักดานหรือยาวนานที่อยู่กับความเจ็บปวดนะคะ แต่เขาก็ยังมีความเสียดายในอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมาอยู่นะแต่ว่าพอเขามาเจอคุณคุณเนี่ยเข้ามาเติมเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์หรือการอยู่เคียงข้างการให้กำลังใจการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วก็คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีคุณไปความอบอุ่นเข้าอกเข้าใจปลอบประโลมหัวใจเขาได้เขารู้สึกชอบคุณมากๆแล้วก็รักคุณด้วยค่ะโอเค แล้วเขาให้คุณอยู่ในสถานะไหนในใจเขาตอนนี้คะขอสถานะค่ะ ขอสถานะ5ใบค่ะ โอเคเขาให้คุณอยู่ในสถานะเหมือน การลองคบลองคุยนะคะหรือลองที่จะศึกษาเหมือนมองว่าเป็นเป้าหมายของมองเป็นจุดมุ่งหมายอย่า <laughs> มองเป็นจุดมุ่งหมายดีกว่าเนาะมองเป็นจุดมุ่งหมายของความสัมพันธ์นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกว่าให้เป็นที่รักหรือเป็นคนรักหรืออะไรมากไปถึงขนาดนั้นแต่รู้เป็นเหมือนว่าเขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่รู้สึกดีที่ได้พูดคุยรู้สึกดีที่ได้รับคำปรึกษา เหมือนเขามองคุณเป็นสถานะแบบว่าเป็นที่ปรึกษาทางใจที่ดีนะ เป็นคนที่ช่วย support ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน support เรื่องหัวใจ support เผลอๆ support เรื่องเงินด้วย <laughs> support เรื่องเศรษฐกิจการเงินการงานอะไรประมาณนี้นะเขามองคุณเป็นสถานะของผู้อุปถัมภ์อะไรประมาณนั้นเลยนะอุปถัมภ์ทางจิตวิญญาณอุปถัมภ์ทางจิตใจอุปถัมภ์ทาง ความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยคือสิ่งที่เขามองแต่เขาก็เหมือนมองที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แกร่งแกร่งมากๆแล้วก็เก่งมากๆแล้วก็ดูดีมีเงินมีฐานะอะไรเงี้ยมีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์เหมือนเขาเองก็มีความคาดหวังแล้วก็มุ่งหวังมองคุณเป็นสถานะของที่แม่หมอว่านั่นแหละเป็นสถานะที่ เป็นคนที่ช่วย support ของหัวใจอะค่ะเป็นสถานะของการ support คนคุยคนเอาใจคนอยู่เคียงข้างนะคะ ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงว่ามันยังไม่ได้ถึงขนาดมองคุณว่าเป็นคนรักเลยนะแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้นะแต่แม่หมอว่ามันก็เป็นการเรียนรู้กันไปนะคะ โอเคเรารู้แล้วแหละว่าเราคิดยังไงกับเขาแม่หมอก็สรุปให้นะคะสถานะของคนคุยของหัวใจคนช่วย support ทางด้านจิตวิญญาณช่วย support ของ ให้แรงบันดาลใจนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปได้นะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะโอเคชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณให้แม่หมอฟังด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะ โอเค ไปสีฟ้าไอ้สีชมพูกันเลยว่า ขอพลังงาน energy ของคนที่คุณนึกถึงค่ะ ของสีชมพูคนที่คุณนึกถึงเป็นอย่างไรว้าวEight of Wands Eight of Swords King of Pentacles ตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นกับการกิจการการงานหรือ กิจการของการทำงานอาจจะได้งานใหม่หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่นะคะยังมีความยุ่งกับงานมีความยุ่งกับภาระหน้าที่ยัง make money แล้วก็ พยายามที่จะต้องก่อร่างสร้างตัวให้มีความอุดมสมบูรณ์ของความมั่นคงของความมั่นคงของการเงินเขากำลังมองหาโอกาส มองหา โอกาสแล้วก็การที่จะก้าวหน้าของชีวิตนะคะตอนนี้เขามีความมุ่งหวังมากๆคนอันที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ไกลกันมากต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลเชื้อชาติต่างศาสนาก็ว่าได้นะคนคนนี้ ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะเหมือนเขาได้เริ่มต้นโปรเจกต์งานใหม่เริ่มต้นงานใหม่นะคะเขากำลังทำงานกำลังยุ่งยุ่งหัวหมุนเลยตอนนี้นะคะกำลังพยายามหาเงิน พยายามหาเงินอยากให้ต้องการให้มันเงินมากกว่านี้แล้วก็มีความมั่นคงของการเงินนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้คะ โอเค เหมือนเขายังไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคะกับคุณเขาอ่ะเป็นคนที่สบายๆไม่ต้องการให้ใครมาบังคับไม่ต้องการให้ใครมาบงการเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรวบรวมพลังทั้งหมดน่ะไปอยู่กับโปรเจกต์การทำงานหรือการที่มีไอเดีย มีไอเดียหรือการทำงานบริหารงานหรือทำงานอย่าง ไม่เหมือนงานที่เขาได้มามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในการทำงานเหมือนเขาอะไปมุ่งมั่นกับการทำงานนะคะเขายังไม่ได้คิดอะไรมากกับคุณเพราะเขาอะยังมีเรื่องที่ต้องไปสะสางไปเรื่องที่จะมุ่งมั่นไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตมากกว่านะเพราะว่าเขาต้องการความอุดมสมบูรณ์และเขาเหมือนต้องการมีเงินเยอะๆเพื่อจะพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ปลดเกษียณอะไรประมาณนั้นเลยนะเหมือนเขาแบบว่ามองสู่อนาคตมากกว่านะคะแล้วก็เขาต้องการความเป็นอิสระยังไม่ได้ผูกมัดหรือยึดติดกับใครนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับเราต่อคะแล้วเขาจะให้เราอยู่ในสถานะไหน ก็ต้องอ่านตรงๆนะ เหมือนเขาชีวิตเขามีการตัดสินใจในเส้นทางเดินของชีวิตเขาแล้วนะคะเขาอาจจะมีความสับสนบ้างในระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องความรักตอนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลยนะ เหมือนเขา พวกคุณอาจจะเคยคบเคยคุยหรือมีความสัมพันธ์กันมาแต่ตอนเนี้ยเขามีแต่ความสงสารแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่รักแล้วก็รู้สึกดีๆกับเขารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกดีเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณรักแล้วก็ดีกับเขาแต่ว่ามันเหมือนวันเวลามันมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะแล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนหัวใจหมุนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่อนาคตเหมือนเขาเลือกแล้วนะคะในใจตอนนี้เขาเลือกแล้วเขาเลือกที่จะมุ่งมั่นไปสู่ชีวิตใหม่ไปสู่อนาคตของเขามากกว่านะเขายังไม่ได้ให้คุณอยู่ในสถานะไหนเลยนะยังเป็นอะไรที่สบายๆไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสเป็นแค่สถานะของคนคุยหรือคนที่ คนคุยเคยรู้จักคนเคยชอบกันก็แค่นั้นเองนะเขายัง และเขาก็จะยุ่งมากนะนับจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเขาจะมุ่งมั่นไปสู่การทำมาหากินการทำงานเพราะว่าเหมือนวันเวลามาถึงจุดเปลี่ยนแล้วอะค่ะเหมือนเขาเลือกแล้วที่จะมุ่งไปสู่อนาคตนะเพราะว่าเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเขาไปสู่อนาคตของเขามากกว่าเขาต้องการที่อยากจะ เขาจะนับจากนี้ไปเขาจะทิ้งห่างแล้วก็เว้นระยะห่างจากคุณแล้วนะ อันนี้คือเขาให้คุณแค่สถานะของคนคุย หรือยังเขายังไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากๆไม่ยังไม่เคยคิดยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากนะ เพราะว่าเขาปล่อยตัวเองออกเป็น The Fool แล้วไม่ต้องการให้ใครมาบังคับแล้ว แล้วก็ไม่อยากอยู่ในความอึดอัดหรืออยู่ในกรอบอะไรที่ใครมาบังคับอะไรเขาแล้วนะคะเขาอยากไปสู่เขาเป็นคนที่อยากจะไปสู่อะไรที่เขาเลือกแล้วอะค่ะ ในสิ่งที่เขาเลือกคือเขาเลือกในเรื่องของการเจริญก้าวหน้าทางการงานในเรื่องของตัวเองมากกว่านะในสิ่งที่เขาเป็น เราเป็นได้แค่สถานะคนคุยนะตอนนี้นะ โอเคก็ไม่ต้องเสียใจหรอกค่ะแม่หมอว่านะ ในเมื่อเขาปรับเปลี่ยนตัวเองได้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ โอเคแม่หมอขอเปิดให้คุณดีกว่าว่าแล้วเขาคิดอย่างนี้คุณจะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้นะคะ ขอการเปิดช่วยให้คุณนะ สถานะที่ตาม topic แม่หมอบอกไปแล้วนะจ๊ะอันนี้ขอแม่หมอขอเปิดช่วยคุณว่าเขาคิดแบบนี้แล้วเราจะเป็นอย่างไร อันนี้ขอการเปิดเผยให้กับคุณช่วยเหลือคุณนะ ว้าว ให้คุณไปอยู่กับเพื่อน สังสรรค์มีความสุขแต่งตัวสวยๆ แต่งตัวหล่อๆ ออกไปพบปะสังสรรค์เปิดออกตัวเองออกมา อยู่กับการงานอยู่กับการเงินอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ คุณจะมีความสุขมาก ถึงเนี่ยคุณมีความเจ็บปวด <coughs> คุณมีการคิดมาก คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้า แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่เคียงข้างคุณ สิ่งที่คุณเป็นคนคิดดีทำดี ขอให้คุณ ใช้จิตวิทยาหรือใช้เหมือนแนวทางที่จะช่วยให้คุณแบบผ่อนปลนจากความเครียดนี้นะคะ เหมือนอาจจะฟัง YouTube เกี่ยวกับเรื่องแรงบันดาลใจ หรืออาจคุณจะสวดมนต์หรืออาจจะคุณจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ด้วยสิ่งที่คุณคิดดีทำดี คุณก็จะพบแนวทางการหลุดพ้นของความรู้สึกนี้ไปได้ ถ้าคุณกำลังคิดและเครียดมากกับคนคนนี้นะ แต่เขาก็แนะนำว่าให้คุณปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกโดยการที่ฟังธรรมะหรือสวดมนต์ไหว้พระ หรืออาจจะฟังปรัชญาที่ทำให้เรามีจิตใจเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ มุ่งมั่นไปสู่การทำงาน พยายามทำหาอะไรทำที่เป็นการที่ทำให้เราเพิ่มพูนในด้านการเงิน เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นคงของการเงินขึ้นนะ คุณจะรวยนะเนี่ย แล้วคุณจะลืมเรื่องราวนี้ได้ยังไงก็คือให้คุณออกแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆออกไปสังสรรค์กับเพื่อนออกไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะ เพื่อนจะช่วยคุณได้ให้คุณปลดปล่อยจากความรู้สึกนี้นะคะ ในเมื่อเขามุ่งมั่นไปสู่อนาคตของเขาเราก็มุ่งมั่นไปสู่อนาคตของเราด้วยเช่นกันนะ ในเมื่อเขามองเราเป็นแค่คนคุยมีแค่ความสงสารให้เรา แม่หมอก็ขอแนะนำว่าเราก็มุ่งมั่นไปสู่อนาคตของเราจะดีกว่านะคะ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณในการตัดสินใจนะคะ แม่หมอเปิดช่วยแล้วนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ